เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงข้อสุดท้ายนะคะของ Dialogue ที่ 2 แล้วนะทุกคนข้อ 10 นะคะ หลังจากเมื่อกี้เนาะข้อ 9 พอเขาพูดว่า "Oh no, Andy, you shouldn't spend too much time staring at the computer screen. It's bad for your health." ก็คือมันแย่ใช่ไหมคะต่อสุขภาพของคุณหลังจากนั้นแอนดี้ตอบว่าอะไรเอ่ยทุกคน แอนดี้ตอบว่า "Yeah, I know" ใช่ไหมคะ ก็คืออ๋อใช่ฉันรู้ It also affects my grades ก็คืออะไรคะ มันขอโทษนะคะ มันส่งผลกระทบเนาะ ส่งผลต่อนะคะ หรือว่ากระทบเนาะ affects เป็น verb นะคะ มีแอบเขียนมาแล้วว่าถ้าเป็น noun เนี่ย หน้าตาจะคล้ายกันมากเลยนะ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะสับสนได้นะคะ เวลาเจอหรือว่าเวลาทำข้อสอบ อย่าสับสนกันนะคะทุกคน ถ้าเป็นตัว A นะ affects แปลว่าส่งผลกระทบใช่ไหมคะ เป็น verb นะ แต่ถ้าเป็น noun เนี่ย จะสะกดว่า E F F E C T S S นะคะ effects นะคะ ก็คือผลกระทบนั่นเอง อ่ะ เรียบร้อยนะทุกคนมี verb กับมี noun แล้ว ตรงนี้นี่ศัพท์สองตัวนี้เจอบ่อยนะคะ แล้วก็หลายๆ ครั้งเนี่ยข้อสอบชอบเอามาหลอกเรานะคะ ให้เรางงเล่นนะ เพราะว่ามันต่างกันน้อยมากๆนะคะทุกคน แต่ว่ามันทำหน้าที่ต่างกันใช่ไหมคะ ตัวหนึ่งเป็น verb อีกตัวหนึ่งเป็นคำนามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอลก็เลยตอบอะไรสักอย่างนะคะ ซึ่งเป็นข้อ 10 ของเราถูกไหมเอ่ย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้ขอก่อน Don't let the games control you ก็คืออะไรคะ อย่าปล่อยใช่ไหมคะ ปกติเนี่ย let's do something เนี่ยก็คือไปทำอะไรสักอย่างนี้ด้วยกันเถอะใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็คือ don't let ก็คืออย่านะคะ อย่าปล่อยให้เกมนะคะมัน control you นะคะ control ก็คืออะไรคะ ควบคุม อย่าปล่อยให้เกมเนี่ยควบคุมเราได้นะคะ มาดูข้อ 10 กันนะคะ choice แรกนะ certainly you didn't like it at all choice 2นะคะ actually it's nobody's fault choice 3นะคะ you better stop now choice 4นะคะ you shouldn't tell your parents about it แล้วก็ choice สุดท้ายนะคะ students should spend their time playing games choice ไหนเอ่ยทุกคน พอแปล choice กันออกไหมคะ choice แรกนะคะ certainly นะคะ certainly นะคะ ก็คือคำว่า แปลว่าอะไรเอ่ย ก็คือแปลว่าแน่นอนถูกต้องไหม certainly You didn't like it at all คุณไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบมันใช่ไหม at all เนี่ยก็คือแบบไม่เลยนะคะ ไม่ชอบมันเลยนะ I don't like it at all ฉันไม่ชอบเลยนะคะ มันเป็นการเน้นเนาะ แล้วก็ choice สองนะคะ actually actually อีกแล้วทุกคนต้องตอบได้แล้วนะ แปลว่าอะไรเอ่ย ที่จริงแล้วถูกต้องไหมคะ ที่จริงแล้ว it's nobody fault fault แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน ผิดถูกต้องไหมคะ false นะคะ อันนี้คือความผิดนะ ความผิด เป็นคำนามนะคะ ถ้ามันเป็น adjective จะสะกดยังไงทุกคน เจอบ่อยมากในโจทย์นะคะ true or false ก็คือถูกหรือผิดถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็คือ false แบบ adjective นะ อันนี้ fault แบบเป็นคำนามนะคะ It's nobody fault nobody ก็คือ ไม่ใช่ความผิดใช่ไหมคะ ไม่ใช่ความผิดของใครเลยนะคะ It's nobody fault choice ที่สามนะคะ You better stop now. You better stop now เวลาเจอ ตรงนี้นะคะ better stop better stop แปลว่าอะไรเอ่ย stop แปลว่าหยุดใช่ไหมคะ คุณควรจะหยุดดีกว่านะ อย่างนี้นะ คุณควรจะหยุดดีกว่านะคะ อันนี้ก็ใช้ได้บ่อยนะคะทุกคน สมมุติมันเลยเวลาเที่ยงมาเยอะแล้วนะคะ แล้วเพื่อนเรายังไม่ได้กินข้าวอีกนะคะ แล้วก็ you better eat something แบบเออ กินอะไรหน่อยดีกว่าไหมอะไรเงี้ย It's already like past it past noon already. You should eat something so you don't get stomach ache จะได้ไม่ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือควรจะทำดีกว่านะคะ choice สี่นะคะ You shouldn't tell your parents about it โอ้โห ไม่ควรทำไมคะ ไม่ควรบอกใครคะ ผู้ปกครองใช่ไหมคะ ไม่ควรบอกผู้ปกครองนะเนี่ย ไม่ควรบอกพ่อแม่เนี่ยเธอเนี่ย ไม่ควรบอกพ่อแม่เนี่ยเรื่องที่เธอเล่นวิดีโอเกมทั้งคืน ใช่หรือเปล่า เออ ทุกคนใช่ choice ข้อนี้ไหมคะ แล้วก็ choice ห้านะคะ Students should spend their time playing games เจอ spend อีกแล้วนะคะ spend เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ มีข้อก่อนหน้านี้นะคะ spend แปลว่าอะไรเอ่ยทุกคน ใช้ถูกต้องไหม บวกกับ money กับ time ถูกต้องไหมคะ ในข้อนี้มันบวก time นะคะ นักเรียนนะคะ students ก็คือนักเรียนควรใช้เวลานะคะ เพื่อเล่นเกม มาดูกัน คิดว่าพอจะพูดอะไรคะทุกคน คิดว่าพอจะพูดอะไรเอ่ย เนี่ยแอนดี้เขาบอกว่าเออเนี่ยมันอะแบบส่งผลกระทบต่อเกรดด้วยนะคะ ก็คือเกรดน่าจะไม่ดีเนาะ เพราะว่าเขานอนดึกทั้งคืนเลยถูกไหม แล้วพอก็เลยพูดอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็พูดว่าอย่าปล่อยให้เกมเนี่ยมันมาควบคุมเรานะคะ คิดว่า choice ไหนเอ่ย ตัดเลย choice แรกนะคะ Choice 5ถูกไหมคะ Students should spend their time playing games คือคุณพอเนี่ยเขาพยายามหยุดห้ามคุณแอนดี้นะคะ มาทั้ง dialogue เลยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาคงไม่มาพูดหรอกว่าแบบทุกคน นักเรียนทุกคนเนี่ยควรเล่นเกมเงี้ย ก็พอไม่น่าจะพูดอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ แล้วก็มี choice ไหนอีกคะ มี choice ไหนอีกเอ่ยที่เราควรตัด choice 2ถูกต้องไหมคะ Actually it's nobody's fault คิดว่าพอคิดอย่างนั้นไหมคะ ไม่น่าถูกต้องไหมคะ เพราะว่าแอนดี้เนี่ยก็คือเล่นทั้งคืน แล้วก็ไม่ได้มีใครบังคับให้แอนดี้เล่นเนาะ แอนดี้ก็เล่นเองเลือกเองเล่นเองนะคะ แล้วพอก็บ่นอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยเธอไม่ควรใช้เวลา ดูหน้าจอคอมพิวเตอร์เยอะเกินไปนะ มันดีไม่ดีต่อสุขภาพนะ แล้วก็เธอเนี่ยไม่ควรจะให้เกมมา control เธอนะอย่างนี้ แสดงว่าพอเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วงถูกต้องไหมคะ แล้วก็อยากให้แอนดี้ทำไมคะ หยุดเล่นเกมถูกต้องไหมคะ Certainly you didn't like it at all ก็ไม่น่าใช่ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าแอนดี้เนี่ยเขาก็ชอบนะคะ ชอบเล่นเกมนะคะ แต่ว่าเกรดมันก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ตอนนี้เขาก็ปวดหัวถูกต้องไหมคะ เหลือ choice 3 choice 4 you shouldn't tell your parents about it กับ you better stop now อันไหนเอ่ย choice ไหนคะทุกคน choice 3ถูกต้องไหมคะ you better stop now คุณควรที่จะ หยุดได้แล้วนะคะ You shouldn't tell your parents about it อันนี้เหมือนในการ์ตูนเลยนะคะทุกคนแบบ ระวังเธออย่าบอกแม่นะอะไรอย่างนี้ ไม่น่าใช่นะคะทุกคน ในข้อสอบเนี่ย มันจะเป็น you better stop now นะคะ ก็คือคุณเนี่ย ควรจะอะไรคะ หยุดได้แล้วถูกต้องไหมคะ คุณควรจะหยุดได้แล้วนะ อย่าให้เกมอะ control คุณนะ ตรงนี้นะคะ ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะ ตรงนี้ที่มัน apostrophe d นะคะ คืออะไรเอ่ยทุกคน You should better ใช่ไหมคะ คุณควร ที่จริงเวลาเจออย่างนี้นะคะ เวลาเจอแบบนี้นะ มันสามารถเป็นได้ทั้ง should แล้วก็เป็นได้ทั้ง had นะคะทุกคน แต่ว่าตรงนี้ถ้าเป็น had เนี่ย มันจะแปลไม่ได้นะคะ มันจะแปลกๆนะ มันจะคุณมีหยุดดีกว่าอะไรอย่างนี้ แปลกๆนะคะ แต่อันนี้คือคุณควรหยุดดีกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเจอแบบนี้นะคะ เราต้องมา นั่งแบบดูเอาเองนะคะว่าแปลแบบไหนถึงจะถูก หรือว่าตรงนี้ถ้ามี verb ต่อเนี่ย เราก็จะ เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคน ข้อ 10 นะ ตอบ choice 3 นะคะทุกคน You'd better stop now. You better stop now.
เรียบร้อยค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจัง